ต่อไปก็ ตั้งใจฟังธรรม ฟังธรรมแล้วจะได้ แยกย้ายกันไปปฏิบัติ การปฏิบัติธรรม เราไม่ต้องไปเลียนแบบใคร การปฏิบัติธรรมนี่ทางใครทางมัน พวกเราจำไว้ทางใครทางมันอย่าไปเลียนแบบกัน บางทีเราเห็น เขาทำอย่างนู้นดี อย่างนี้ดี เราก็ไปอยากทำตามเขา อย่าไปก๊อปปี้ของเขา แล้วเราทำไปแล้วก็ ส่วนมากสงสัย เอ๊ะทำไมทำไปแล้วโยมไม่เห็นเหมือนเขาทำเลย <laughs> ไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้ มันจะเป็นเหมือนกันได้ไงแต่ละคนมันจะ มีทางเดินเฉพาะของตนอยู่ไม่เหมือนกันนะเราสังเกต ให้เรา รู้จักตัวเอง ทำกรรมฐานรู้จักตัวเอง สังเกตตัวเองเข้าใจตัวเองว่าเออเราทำกรรมฐานกองไหนแล้วสติมันเกิด คือเกิดได้ไวไม่เผลอ สมาธิมันตั้งมั่นอย่างเงี้ยเบื้องต้นมันจะต้องฝึกให้เกิดสติกับสมาธิ เมื่อเกิดสติสมาธิแล้วในการเดินปัญญานะ จะเลียนแบบใครอีกไม่ได้ก็เป็นเฉพาะของเรา ในเบื้องต้นในการทำกรรมฐานทุกคนก็ต้องมีศีลห้า มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องอธิบายทุกคนต้องมีศีลเป็นพื้นฐาน เมื่อเรามีศีลเป็นพื้นฐานดีแล้วเราก็มาเริ่มฝึกสติ หลักมาตรฐานเลยนี่ก็คือมหาสติปัฏฐานสี่ที่พระอาจารย์เทศอยู่ทุกปี ใครจะไปฟังก็ใน YouTube ไปดูเอา เจ้าหน้าที่เขาลงไว้หลายปีเลย เราก็เข้าใจดีเรื่องของมหาสติปัฏฐานสี่ หลักของมหาสติปัฏฐานสี่ ถึงเราจะทำ มหาสติปัฏฐานสี่เหมือนกันนะ แต่วิธีก็ไม่เหมือนกัน บางคนถนัดดูหมวดกาย บางคนถนัดหมวดเวทนาบางคนถนัดหมวดจิตบางคนถนัดหมวดธรรมเห็นไหมยังแยกออกเป็นสี่แล้ว ในหมวดกายยังแยกออกตั้งหลายบพะ แต่ละบพะแต่ละหัวข้อก็ทำไป มีความถนัดไม่เหมือนกันอีก บางคนเดินหมวดกายก็บรรลุธรรมบางคนสตาร์ทที่หมวดเวทนาก็บรรลุธรรมบางคนสตาร์ทที่หมวดจิตก็บรรลุธรรมบางคนก็เจริญธรรมมาไปเลยก็ได้ การเจริญสติปัฏฐานสี่มันก็เหมือนกับ ที่ครูบาอาจารย์พูดไว้อะ คนหลายคนน่ะไปกินน้ำบ่อเดียวเดินทางเดียวแต่ไม่เหยียบรอยกัน คือเดินไปตักน้ำบ่อเดียวกันเดินทางเดียวแต่ไม่เหยียบรอยกัน ก็เหมือนกับเดินด้วยสติปัฏฐานสี่เหมือนกันแต่ว่าทำคนละหัวข้อ บางคนจะนั่งดูลมนะหลายคน นั่งดูลมดูไปดูไปสติปัฏฐานสี่ก็บริบูรณ์บรรลุธรรมไปเลย บางคนดูลมไม่ได้นะมันง่วง ทำไม่ได้เลยบางคนนะ ถ้าไม่ง่วงก็ฟุ้ง เอาไม่อยู่ฟุ้งกระจายเลยคือกรรมฐานไม่เจริญดูลมหายใจ บางคนดูลมไม่ได้ก็จะไปเอาตามเขาก็ไม่ได้นะ บางคนต้องดูลมก็ต้องท่องพุทโธกำกับเห็นนะไม่เหมือนกัน บางคนก็ดูลมก็ท่องนะโมพุทธะกำกับก็มี บางคนก็นับลม งั้นเราอย่าไปเลียนแบบเขานะถ้าเราดูลมเราก็ต้องดูว่าเอ๊ะเราทำแบบไหนจึงสงบ เราพุทโธอย่างเดียว สงบไหมเราต้องนับตัวเลขด้วย เราดูเฉพาะลมเนี่ยก็ต้องดูลมยังมีหลายประเภทเลยนะ บางคนดูที่ปลายจมูกก็สงบ บางคนดูที่ลิ้นปี่ก็สงบ บางคนดูที่สะดือ บางคนดูร่างกายนั่งหายใจทั้งหมดเลยเห็นไหมมันรายละเอียดมันต่างกันมากเลยนะ บางทีเราก็จะงงใช่ไหม ครูบาอาจารย์หลายๆรูปที่จะมาเทศโอ้โหใน YouTube เขาดูลมเนี่ยเป็นร้อยๆอย่างเลยไม่เหมือนกัน เราก็ลองได้ทุกอย่างนั่นแหละเราก็เลือกเอาสักอย่างหนึ่งที่มันเข้ากับเราในวิธีปฏิบัติ บางคนไม่ถนัดดูลมก็ ถนัดดูอิริยาบถ ถนัดดูอิริยาบถ จะไปเอากับลมกับเขาก็ไม่ได้นะ ถ้าใครดูลมไม่ได้ก็ต้องดูอิริยาบถ ดูอิริยาบถ หรือดูสัมปชัญญะ หรือในหมวดกายหลายๆข้อก็เลือกเอาแต่ยังไงก็ตามในเบื้องต้นเนี่ย เราจะทำอะไรไปก็ตามสำหรับผู้ใหม่อะ ทำคนละอย่างก็ตามอย่างเช่นดูลมก็ตาม ดูอิริยาบถก็ตาม ดูสัมปชัญญะก็ตาม ยกตัวอย่างนะ เมื่อทำไปทำไปเนี่ยสิ่งที่จะเหมือนกันก็คือ มันจะได้สติเขาจะได้สติมา จะได้สติ ที่มีกำลังและมีสมาธิที่มีกำลัง คือจะได้สติสมาธิมา สมาธิคือความตั้งมั่น ในสำนักเรานี่ ให้สอนดูจิตไปด้วย เราทำหมวดแล้วก็ตามให้ดูจิตไปด้วย อย่างที่เราดูลมก็คอยสังเกตจิตไปด้วย ดูอิริยาบถก็สังเกตจิตไปด้วยสังเกตยังไง ยกตัวอย่างเราดู อิริยาบถเนาะ เมื่อเดินอยู่ ก็ใช้ว่าเดิน ยืนอยู่ก็ใช้ว่ายืนนั่งอยู่ก็ใช้ว่านั่ง หรือนอนอยู่ก็ใช้ว่านอน อันหนึ่งเธอตั้งกายไปแล้วอย่างใดอย่างใดก็รู้ชัดอาการกายนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเนี่ย สมมติเราดูเรียกบทยืนเดินนั่งอย่างเช่นเดินจงกรมเนี่ย เมื่อเดินอยู่ก็รู้สึก เดินอยู่ก็รู้สึก ร่างกายถูกรู้อยู่ เดินไปไหนจิตรู้ร่างกายอยู่ไม่หนีจากกาย แต่เมื่อใดจิตมันเผลอไปคิดให้เรารู้ทันจิตว่ามันเผลอ อันนี้เป็นหลักคำสอนที่เราใช้ในสำนักเรา เผลอปุ๊บไม่รู้เลย พอรู้ทันมันก็ดับ ก็เริ่มต้นใหม่ก็ดูร่างกายเดินไปต่อ เดินไป มันคิดอีกก็รู้ว่ามันคิดรู้เฉยๆรู้สึกว่ามันคิด ก็กลับมารู้ระบบใหม่เนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อทำไปบ่อยๆบ่อยๆนะ มันเผลอเรารู้มันก็ดับเผลอเรารู้มันก็ดับ เมื่อมันเผลอไม่ได้จิตจะตั้งมั่น แล้วจิตจะทรงตัว จิตจะอยู่กับอิริยาบถที่ เดินยืนนั่งนอนหรือที่เราเดินอยู่นะ เมื่อจิตอยู่กับร่างกายบ่อยๆจิตตั้งมั่นมันสมาธิมีกำลัง พอเผลอไม่ได้แล้วจิตจะตั้งมั่นขึ้นมา ตอนนี้สติก็เริ่มอัตโนมัติแล้วนะถ้าตั้งมั่นน่ะเผลอมารู้มันก็ดับเผลอมารู้มันก็ดับ เราจะเห็นเลยว่า ถ้าเราทำถูกเนี่ยมันจะได้ความตั้งมั่นมาคือจิตมันตั้งมั่น ให้จิตตั้งมั่นเนี่ยจะได้สติมาด้วย ถ้าถึงจุดนี้แล้วเนี่ย มันจะเดินปัญญาของมัน ส่วนมากมันจะเดินปัญญาของมันเอง ถ้าไม่ได้ว่างั้นก็ว่าอย่างเช่นว่าจิตตั้งมั่นนะ มันรู้เนื้อรู้ตัวอย่างชัดเจน อารมณ์ไหวๆขึ้นมาสติมันก็รู้มันก็ดับสติไหวๆขึ้นมาสติรู้ก็ดับ การที่เห็นเกิดดับเนี่ยก็เรียกว่าอนิจจานุปัสสีเห็นความไม่เที่ยง นั่นแหละตัวปัญญา บางคนก็เห็นทุกข์บางคนก็เห็นอนัตตาเห็นไหม แต่เลียนแบบกันไม่ได้ อันนี้เราพยายามทำความรู้สึกตัว จะดูลมก็ตาม ดูอิริยาบถก็ตามดูสัมปชัญญะก็ตาม ให้เจริญมากๆทำมากๆจนรู้สึกตัวขึ้นมาได้จิตตั้งมั่น เมื่อได้จิตตั้งมั่นสมาธิก็มาด้วยกัน ถ้าเราถึงสมาธิตั้งมั่นเอง สติก็ระลึกรู้ลมได้เอง ช่วงนี้จะไม่ค่อยฟุ้งแล้วจะสงบ เพราะว่าเรามีอำนาจเหนืออารมณ์แล้ว สติ มันอัตโนมัติแล้ว อะไรเกิดขึ้นจะคิดพอเริ่มจะคิดเนี่ยยิบยับขึ้นมาสติก็รู้ทันก็ดับ ยิบยับยับขึ้นมาจะคิดรู้ทันก็ดับก็เหลือแต่จิตตั้งมั่นสว่างอยู่พร้อมสติอัตโนมัติ ถ้ามาถึงตัวนี้ สามารถเดินปัญญาไปได้เองแล้วไม่ไม่ไม่ให้ใครสอนก็ไปได้ เข้ามาให้ถึงตรงนี้แล้วกัน ตรงที่จิตมีความตั้งมั่น เองโดยเราไม่ได้บังคับ จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิ เป็น ลักขณูปนิชฌาน จิตที่ตั้งมั่น เรามีสติอัตโนมัติ ถ้าถึงจุดนี้นี่โพชฌงค์เจ็ดมัน จะมารวมตัวกันแล้วนะ หนึ่งสติสัมโพชฌงค์จะเกิดขึ้น เพราะสติเราฝึกมาตลอด สองธรรมะวิจยะสัมโพชฌงค์มันจะวิจัยธรรมพิจารณาธรรม มันจะเป็นของมันเองหรอก อย่างเช่นอารมณ์กระทบไว้ๆรู้ทันก็ดับ ยิบยับยับขึ้นมารู้ทันก็ดับหรือจิตเคลื่อนรู้ทันก็ดับพวกเนี้ยมันเห็น เห็นว่ามันเกิดระดับนั่นแหละ มันวิจัยธรรมมันสอดส่องธรรมมันพิจารณาธรรม เรียกว่าธรรมะวิจยะสัมโพชฌงค์ ข้อที่สามวิริยะสัมโพชฌงค์ มันก็มีอยู่แล้วว่าเราประลบความเพียร ข้อที่สี่ก็ปีติสัมโพชฌงค์ตัวนี้ต้องมี เราสังเกตอ่ะ ขณะจิตเราตั้งมั่น เราอยู่เหนืออารมณ์อารมณ์ไม่ครอบงำอ่ะ ความคิดทั้งหลายเกิดขึ้นไม่ได้จิตมันจะเกิดปีติเกิดเองเป็นธรรมชาติคือเป็นกฎของธรรมชาติ มันจะเบิกบานเพราะว่ามันไม่โดนอารมณ์ครอบงำ เราจะรับรู้ได้เลยเออ แค่เจริญสติจิตตั้งมั่นแล้วก็เกิดปีติแล้วอิ่มใจมีความสุขแล้ว แค่ถึงปีติก็คือปัญญาแล้วนะเราจะเห็นว่าเอออารมณ์ทั้งหลายเนี่ย ที่เรากลุ้มใจในเรื่องครอบครัวก็ดีเรื่องการงานก็ดีมันเกิดจากความคิดทั้งหมดเลย เราตกเป็นทาสของความคิด เอาเรื่องงานมาคิดคิดแล้วก็กลุ้ม เอาเรื่องครอบครัวมาคิดแล้วก็กลุ้ม เอาเรื่องสังคมมาคิดแล้วก็เกิดความทุกข์ขึ้นมา ถ้าเราเจริญสติอยู่ คิดมารู้ดับคิดมารู้ดับมันคิดอะไรไม่ได้เลยเหลือแต่ปีติ เราเห็นว่าโอ้ทุกข์ทั้งหลายมัน ถ้าเราไม่คิดไม่มีทุกข์เลย ถ้าจิตไม่ปรุงแต่งขึ้นมา เมื่อจิตเราตั้งมั่นสงบอยู่มันไม่ปรุงแต่ง เหลือสภาวะรู้เราจะเห็นว่าทั้งโลกทั้งหลายมันสงบอยู่แล้ว คือโลกมันสงบอยู่แล้ว ไอ้ที่มันวุ่นเพราะเรา เราไปปรุงแต่งให้ให้มันวุ่นเฉยๆ ไปบัญญัติว่าคนนั้นดี คนนี้ชั่ว อย่างเงี้ยไปบัญญัตินู่นบัญญัตินี่วุ่นวายไปหมดเลย อันว่าเราฝึกสติดีๆเนี่ย คิดมารู้ ไม่ตามมัน คิดมารู้ไม่ตามมันก็ดับดับความคิดดับสลายไปหมดก็เหลือแต่ว่าจิตผู้รู้ เมื่อจิตผู้รู้เกิดขึ้นปีติมันก็ เด่นขึ้นมา เมื่อมีปีติหล่อเลี้ยงอยู่อย่างนั้นปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ก็เกิดขึ้น คือสงบระงับ <coughs> จิตมันไม่วิ่งตามอารมณ์มันสงบ มีความรู้สึกตัวชัดมีสัมปชัญญะ เมื่อปัสสัทธิสัมโพชฌงค์มันสงบอยู่งั้นนั่นแหละที่มันสงบเนี่ยมันจึงมีความตั้งมั่น เด่นเลยแหละอารมณ์มาเนี่ยไม่ไม่ไหลตามอารมณ์ แล้วจิตมันตั้งมั่นเป็นเอก แต่ก่อนอารมณ์อะไรมาเนี่ย ทุกข์อยู่เป็นครึ่งค่อนวันนะ จิตไหลไป ไหลไปแล้วก็เอาเรื่องนั้นไปคิดใช่ไหม เรื่องไหนมากับคิดกับเขาหมดเลยจิตไม่ตั้งมั่น แต่ว่าเราฝึกจิตมันตั้งมั่นแล้วเนี่ย สมาธิตั้งมั่นขึ้นมา มันไม่ไหลตามอารมณ์ จิตมันสงบตั้งมั่น หัวหัวล้อเยาะกิเลสได้เลย อะไรจะมายั่วให้เราไปคิดให้เป็นทุกข์ไม่ได้เลยมันแวบๆขึ้นมาความคิด แค่สัญญาเริ่มปรากฏขึ้นมาสติรู้ทันดับสติรู้ทันดับจิตก็ตั้งมั่น ถึงจุดนี้จึงหัวเราะกิเลสหัวเยาะกิเลสได้ว่าโอ้กิเลสมันก็ไม่มีอะไรแต่ก่อนเราวุ่นวายกับความคิด ถ้าจิตเราตั้งมั่นแล้วมันไม่มีอะไรเลย ก็เหมือนกับเทียนเนี่ยจุดขึ้นเป่าพุทมันก็ดับเลย ถ้าเราเข้าถึงตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆช่วงสติสมาธิมีกำลัง เมื่อจิตสงบก็เกิดความตั้งมั่นเมื่อตั้งมั่นอย่างนั้น ข้อสุดท้ายอุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็เกิด อุเบกขาคือจิตเป็นกลางต่ออารมณ์ ไม่ยินดีในอารมณ์ที่น่ายินดีไม่ยินร้าย ในอารมณ์ที่น่ายินร้ายเพราะอะไรเพราะตั้งมั่นอย่างนั้นอารมณ์ไหนขึ้นมา สัญญาใดผุดขึ้นมาสติรู้ทันมันก็ดับ อะไรไหวๆขึ้นมามันมันไม่สนใจเลยมันเห็นว่า อารมณ์น่ะเป็นสมุทัย ทำอารมณ์ที่มาเป็นสมุทัย เป็นเห็นให้เกิดทุกข์ทั้งนั้น เมื่อเห็นอย่างนั้นเนี่ยอะไรขึ้นมามันรู้ทันดับรู้ทันดับมันเป็นกลาง ไม่ปรุงแต่งอารมณ์ดี ไม่ปรุงแต่งอารมณ์ร้าย อุเบกขาสัมโพชฌงค์ก็เกิดองค์ของโพชฌงค์ก็ครบบริบูรณ์ เนี่ยถ้าเราปฏิบัติมันจะมาสู่จุดนี้ทุกคน ถ้าปฏิบัติถูกนะ จะดูลมก็ตาม ที่เราฝึกมาดูลมคู่กับดูจิต ดูอิริยาบถคู่กับดูจิตดูสัมปชัญญะคู่กับดูจิตหรือทำกรรมฐานก่อนอะไรก็ตามอ่ะ มันต้องมาเริ่มต้นที่จุดนี้แหละตรงที่จิตตั้งมั่น เป็นลักขณูปนิชฌานตั้งมั่นเด่นอยู่อยู่เหนืออารมณ์ อารมณ์มาปุ๊บมัน สติรู้ทันมันก็ดับไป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 เลย ตรงนี้จะเดินปัญญาของมันไปได้ จากนั้นมันก็จะเห็นของมันเองอ่ะ บางคนก็เห็นความไม่เที่ยงบางคนก็เห็นทุกข์บางคนก็เห็นอนัตตา ซึ่งปัญญาก็เลียนแบบกันไม่ได้นะ บางคนมันถึงตรงนี้แล้ว <coughs> ได้ยินก็พูดอะไรก็จะเอาอะไรมาพิจารณาเขาอีก ได้ยินก็พูดอสุภะก็เอาอสุภะมาดู <laughs> ได้ยินก็ดูความไม่เที่ยงก็ไปค้นหาความไม่เที่ยง ได้ยินก็พูดเรื่องธาตุก็เอาเรื่องธาตุพิจารณาเนี่ยไปเลียนแบบเขาผิดอีกนั่นน่ะ <coughs> ถ้าเราจิตมันตั้งมั่นดีแล้วแล้วก็ อยู่กับผู้รู้นี่แหละให้จิตมันตั้งมั่นอย่างนั้นแหละ แล้วอะไรมันเด่นขึ้นมาสติก็จะรู้เองบางครั้งก็จะเห็น ส่วนมากถ้าละเอียดขนาดนี้มันจะเห็นจิตเป็นส่วนมาก จิตทุกประเภทมันจะแสดงตัวขึ้นมา ทุกอารมณ์เลยแล้วก็รักแล้วก็ชังแล้วก็หลงแล้วโอ้ยมาหมดให้เราศึกษาหมด เมื่อเราเห็นจิตอยู่เวทนาก็จะเกิดอยู่ในนั้นแหละ มีสุขบ้างทุกข์บ้างก็จะเห็นเวทนาเกิดดับเหมือนกัน กายที่นั่งอยู่ก็จะรู้มันจะรู้คนไปเอง ซึ่งเลียนแบบกันไม่ได้ เอาก่อนที่เราจะแยกย้ายไปปฏิบัตินะวันนี้ก็เลยให้ข้อปฏิบัติว่าการปฏิบัติธรรมน่ะ ทางใครทางมัน อย่าไปเลียนแบบคนอื่น แต่ศีลต้องมีทุกคนนี่แหละ ให้เราดูนะ ดูว่าเราเหมาะกับอะไร อะไรคือวิหารธรรมของเราสังเกตเอง เอาตัวนั้นมาทำไม่ต้องไปสนว่าโอ้คนนั้นทำไม่ได้ดีไม่ต้องไปเอาเขา <laughs> มันดีของเขาไม่ใช่ของเรา บางทีเราดูกายอยู่ดีๆจิตตั้งมั่นเป็นเหมือนที่อาจารย์ว่ามาเนี่ยหลายคนเห็นจิตไหลไปแล้วมาไม่ได้ไกลเรา บางทีไม่ได้ยินก็พูดเรื่อง อะไรดูจิตอะไรดูจิตพุทธะ ดูจิตใน หรือปฏิบัติแบบเซน ก็ไปเปลี่ยนทำกับเขาทำไปแล้วก็ไม่เจริญไม่งอกงามก็ จะวุ่นวายมาเอ้ยเราคงไม่มีบุญวาสนา อาจจะไปงั้นก็ได้ที่จริงนั้นคนที่ทำอย่างนั้นได้ก็เรื่องของคนนั้นไอ้เรามันถนัดของเราเราเอาของเราเราไม่ต้องของเขาใช่ไหม เราต้องเลือกของเรา แค่ดูกายนี่ก็ แจ่มแจ้งในทำได้ก็เยอะแยะที่ครูบาอาจารย์ได้ทำมา เน้นไปเริ่มที่หมวดกายบางคนก็ที่หมวดเวทนาบางคนก็หมวดจิตบางคนก็หมวดธรรม เพราะนั้นอย่าไปเลียนแบบคนอื่น เราดูของเราเองอ่ะทุกอย่าง ว่าทำยังไงอ่ะ จิตเราจึงจะตั้งมั่น จิตเป็นตั้งมั่นมีกำลัง สติเราถึงจะเป็นสติที่มีกำลังคือสติอัตโนมัติ คำว่าจะ <coughs> คำว่าสติอัตโนมัติหมายถึงว่าเราไม่ได้ทำนะ มันไม่มีตัวผู้ทำเลยนะสมมติว่าเราฝึกมาอย่างเช่นเราดูดูการเดินโยกมเนี่ย เดินรู้สึกเดินรู้สึกจิตคิดรู้จิตคิดรู้เนี่ย ถึงจุดหนึ่งจิตเราจะตั้งมั่น ตั้งมั่นเราไม่ได้บังคับมันตั้งมันตั้งเองด้วย แล้วสติก็เป็นอัตโนมัติเองด้วย อย่างเช่นจิตตั้งมั่นอยู่ อารมณ์ไหวๆขึ้นมาสติเขารู้เองโดยเราไม่ได้สั่งเลยนะ มันทำงานของมันเองเลยจิตเคลื่อนปุ๊บสติรู้ดับ อะไรโผล่มาสติรู้ดับสติรู้ดับมันจะทำงานของมันเองตัวรู้ ไอ้ สติน่ะมันจะเข้าไปรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้นของมันเองสังเกตไหมมันจะเป็นอย่างนั้น นี่มันถึงจะใช้ได้สมาธิก็ทรงตัวของมันเอง สติก็เป็นออโต้แล้วอะไรเกิดขึ้นมามันรู้ทันรู้ทันดับรู้ทันดับรู้ทันดับสติก็ทำงานของมันอย่างนั้นแหละ เราเคลื่อนไหวไปมาที่ไหนสติก็รู้ของมันเองโดยไม่ต้องสั่งเลยจะก้มจะเงยจะเหยียดแขนจะขาสติก็รู้ของมันเองโดยที่เราไม่ได้สั่งนี่ก็เรียกสติอัตโนมัติ แล้วว่าสติสัมโพชฌงค์สติที่มีกำลัง เมื่อสติอัตโนมัติอย่างนั้นน่ะไม่ต้องพูดถึงเราสมาธิมันต้อง ตั้งมั่นอยู่แล้วเพราะสติมันตัดกระแสของความคิดออก เมื่อมันไม่ปรุงแต่งอารมณ์ก็ตั้งมั่น เพราะนั้นเมื่อสติอัตโนมัติแล้วสมาธิตั้งมั่นสมาธิตั้งมั่นแล้วสติอัตโนมัติคู่กันน่ะ มาถึงจุดนี้เดินปัญญาง่าย งั้นเราก็พยายามดูว่า สมาธิเราตั้งมั่นรู้สึกตัวได้เองหรือยัง สติมัน ไวต่ออารมณ์หรือยังอัตโนมัติหรือยังถ้ายังไม่ สติยังไม่อัตโนมัติสมาธิยังไม่ตั้งมั่นเราก็ต้องเพิ่มความเพียรของเราไป อาจารย์ก็เป็นเพียงผู้บอกทาง ส่วน ความเพียรพวกเราต้องเดินเอง อ่ะวันนี้ก็เลยพูดให้ฟังว่าจะไปเลียนแบบใครนะ การปฏิบัติในทางใครทางมัน ต่อไปเราก็จะได้แยกย้ายกันไป ปฏิบัตินะจนกว่าสมควรแก่เวลา